สวัสดีจ้า ช่องยายมัย Official พี่น้องครับ เอามาฮอดจอดถึงจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม จอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง สรุปก็คือถอยหลังเข้ามาตามเห็นในไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้เข้ามาถึงทั้งหมดสี่คันแล้วครับ มาสี่คันแล้ว ยายมัยเรากำลังเตรียมฟืนเตรียมไฟให้ลูกๆ เรา เฮ็ดหยังล่ะยายมัย เฮ็ดหยัง เนาะ อาจารย์ปาโกพาลุย เราหยากับอันนี้เราก่อน ปาโกสุริโยบันทา ครับพี่น้องครับ พาลุย เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเข้าไปในวัดครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเดินเข้าไปในวัด
ไป เอ้า จานแม่จะนี่หนูมาสิบัดนี้ หนูก็เลยไปยูเทิร์นกลับมา หนูถ่ายบักหลายภาพ หนูบ่ให้แม่ติดออกดี ได้เฉพาะตรงกลาง หนูก็เลยอธิษฐานว่า
อันไหนนี่ ปาร์ตี้
ถ้าแม่หนูถูกหนูจะให้
ย่างเผ็ดเลยป่ะ
สามชุด แต่ว่าชุดแรกนะหนูจะให้ชุดแดง นี่หนูไหว้อยู่ทีเดียวเลยค่ะ ตอนนี้หนูโพสต์แต่หนูโพสต์แต่ภาพเดียวภาพตรงกลาง
ก๊อกน้ำมีตลอดแถวนี้ พาพี่น้องย่างเข้าไปในวัดครับ นี่ครับ รถทีมงานก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆ แล้วพี่น้องครับ เกือบจะครบแล้วล่ะครับ ยังบ่เห็นแต่รถลำโพง รถทัด รถอันนี้เข้ามาแล้วครับ รถเวทีก็ยังบ่เห็นครับพี่น้องครับ เหมือนเดิมแหละครับ ก็มีรถฉากสองคัน รถลังสองคันครับผม พาพี่น้องย่างเข้ามาในวัดครับ ไปเบิ่งว่าเพิ่นมีอาหารต้อนรับ
ครับ พี่น้องที่มาร่วมงานนะครับ อย่าลืมปัจจัยปลาพาโชคนะครับ นี่นะครับ
มีจับชิมชี่ มีจับอันนี้พร้อมแล้ววะนี่ ได้ยินเพิ่นประกาศ ครับผม ปกติแล้วแถวนี้สิเต็มไปด้วยร้านค้าครับ ผมมาเที่ยวที่แล้วครับ ปีนี้ยังบ่เห็นร้านค้าอยู่พี่น้อง ร้านค้ายังมาบ่ทันได้ฮอดแล้ววะครับเนาะ เที่ยวที่แล้วมา โอ้ย เต็มไปเบิดแล้วร้านค้า รถเข้ามาแบบยาก เข้าไปในก็มีแล้วร้านค้าครับ ร้านค้าก็เริ่มทยอยทยอยเข้ามาแล้ว ตักไข่ปลาครับ ส่วนมากก็จะเป็นทีมงานของลูกสาวอุ๋งอิ๋งครับ เห็นใส่เสื้อครับผม ห้ามนำเครื่องดื่มมึนเมาเข้ามา
ระวังตกเด้ ไปดีๆ เด้ ไปดีๆ เด้ ไปบ้านอุ๋งอิ๋งเด้อ
หลวงพ่อนิมิตรครับ หลวงพ่อนิมิตร อันนี้หม่องถ่ายรูปกับเพิ่นเนาะ โฮมฮักโฮมใจสายใยอีหล่าน้อยครับพี่น้องครับ
เครื่องเสียงมา เครื่องเสียงมา ใจเย็นๆ
เนี่ยถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งหน่อยเนี่ย
ซุ้มหลายซุ้มครับ หม่องเช็คอินเพิ่นเฮ็ดไว้หลายหม่องหลายบ่อนครับ น่าจะอยู่จุดเดิมครับ โรงทานครับ สตาฟ FC เฮา ทีมงานคาราวานสาวน้อย
ลำเพลินโชว์ครับ
ฮะ
ลำเพลินโชว์
เอาลำเพลินโชว์บ่เนี่ย
ครับ ลำเพลินโชว์ครับ
เอาไปไกลๆ กันซั่น ฟ้าวหนีไกลๆ กันซั่น กันลำเพลินโชว์ <laughs> อยู่นี่ก็สาวน้อยเด้ <laughs> มาผิดหม่องแล้ว มีอะไรกินเกาะ อันยังลูก ผัดยังนี่ลูก โอ้ คือมีแต่แนวผิดกระเพาะแต่ว่า หน่อไม้บ่ พาพี่น้องมาเบิ่งอาหารต้อนรับครับพี่น้อง เอา มีอะไรเกาะ แกงอะไรนะ แกงไก่ แกงไก่ เอ้าสพี่คือนอนตังเลงแล้วบัดนี้ ส่วนมากก็มีแต่แกงนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่เด้ออาหารครับผม จวดจาดฟาดเบิ่มอะไรแม่นี่บัดนี้ อันนี้ต้มยำไก่ คนไปอุ่นมาให้
เอานี่ในกล้วย